มงคลที่ 28 Mangala 28 โสวจัสสตา หมายถึง เป็นผู้ว่าง่าย สอนง่าย พูดกันง่าย ฟังเหตุผล Meaning
Amenability to correction.
amenability to correction.
Being easy to admonish.
Being easy to admonish. คำศัพท์ที่ควรรู้ Useful words.
Amenability.
ออกเสียงว่า amenability หมายถึง ที่ตอบสนองต่อ ที่ยอมให้ คล้ายกับ responsive answerable.
Admonish.
ออกเสียงว่า admonish หมายถึง ตักเตือน ให้สติ ว่ากล่าว คล้ายกับ advise remind.
Correction.
ออกเสียงว่า correction หมายถึง การตรวจ การแก้ไข การทำให้ถูกต้อง คล้ายกับ adaptation amendment solution.